ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นตัดสินใจยอมทำหน้าแล้วหลังเจอชาวเน็ตแซะแรง มีเงินทำไมไม่ไปทำหน้าให้มันสวยๆ ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นประเด็นไปซะหมด อย่าล่าสุดโดนแซะรวยก็รวย ไม่เอาเงินไปทำหน้าบ้างสำหรับลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ทำเอาแฟนคลับต่างก็เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ภาพจากลิลลี่ขีดล่างนารีแนทซึ่งจากประเด็นดังกล่าวล่าสุดลิลลี่บอกว่าตัดสินทำหน้าครั้งแรกแล้ว อยากทำจมูกอันดับแรกพอต่อไปจะรู้ว่าควรทำอะไรต่อแต่ขอทำจมูกก่อนเพราะตนก็กลัว บอกอีกว่ามีปรึกษาพี่สาวบ้างพี่เจนนี่ก็บอกว่ามีหลายคลินิกติดต่อมาเยอะอยู่เหมือนกัน ในตนลองตัดสินใจในระหว่างถ่ายละคร พอถ่ายเสร็จถ้าว่างก็จะไปทำเลย ซึ่งตนได้บอกว่าอาจจะปีหน้า เพราะรอถ่ายละครจบ